ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง สาม ดี Lovely นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้ด้วยนะ
อ่ะพักก่อน พักเรื่องปวดหัวครับ มาพูดเรื่องสวยงามดีกว่าครับ มาเห็นลูกแล้วปั๊บ โอ้โห นางฟ้าชัดๆเนี่ยไม่ได้โม้ <laughs> เออ
ค่ะ พักก่อนพ่อนะพักก่อน
พักก่อน
ควรพักพ่อนะ
นางฟ้าชัดๆนะครับ อืมกำลังพ่อลูกแต่งตัวกันครับ มีคุณนายสะอาดเฝ้านะครับ
เฝ้าเฝ้าไม่ได้หรอก
ฮะ
เฝ้า
คุณนายสะอาดมาเฝ้าลูกครับ ไม่ใช่เฝ้าพ่อ
เลยครั้งนี้มาเฝ้าเลย
เพราะอะไรไม่ต้องถาม
เพราะอะไร เพราะอะไร
ขึ้นฟีดทุกวัน
อะไรนะ เพราะอะไร
เออขึ้นหน้าฟีดทุกวัน
อ๋อ
ไม่เข้าใจอีก
ขึ้นหน้าฟีดอะไรวะ
หน้าเนี่ยค่ะหน้าหน้าหน้าเฟซบุ๊กหน้า TikTok
หน้า TikTok ใครขึ้นเบสขึ้น
เออขึ้นหน้าฟีดยังไงรู้ไหม นี่ไง
โอ้โห ป้าด ป้าดโดนไปเพี้ยหนึ่งแล้วครับ พี่น้องครับ ช่วยผมด้วยครับอืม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 เดี๋ยวเดี๋ยวแต่งหน้าเสร็จพอแล้วไม่ต้องแต่งแล้ว เออ เหนื่อยตื่นเช้ามาก็เหนื่อย อืม
พ่อสู้ๆนะ หนทางอีกยาวไกล
อื้อหือ หนทางอีกยาวไกล แต่มันมีแต่ทางลูกรังเลยลูก
ไปไปทางเรียบๆก็ได้
ไปทางเรียบไปลูกไปทางไหนลูก
อนุสาวรีย์ชัย
<laughs> หนทางอีกยาวไกล อนุสาวรีย์ชัย หมายความว่าไงโบ๊ทเอ้ย เฮ้ออ้าวสู้เว้ยนะครับใจเย็นๆ ทุกปัญหามีทางออก ไม่ได้โม้